อะไร ไม่เลิก ฮะ กินไม่ได้ หืม No ส่วนผสมพร้อมหมดแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะมาผสมข้าวซูชิกัน เราไม่มีข้าวญี่ปุ่นนะคะ สามารถใช้ข้าวหอมมะลิแทนได้เลย กุ๊กไก่ใช้ทุกครั้งนะคะ ทำซูชิกินเอง ใช้ข้าวหอมมะลิ กุ๊กไก่ใช้น้ำปรุงซูชิสำเร็จนะคะ ที่นี่มีขายนะ เคยดูการ์ตูนโดเรมอน เวลาแม่ของโนบิตะเขาทำซูชิ โนบิตะก็เอาพัดนะคะมาช่วยพัด <laughs> อันนี้พัดของคุณจรูน คุณแม่ของกุ๊กไก่นั่นเอง แม่สานให้นะคะนี่ ไม้ไผ่หลังบ้านเลย สานเอามาอิตาลีตั้งหลายอัน เอามาแจกญาติพี่มิกนะคะ ไส้นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวางระเบิด แต่สองคนนั้นชอบอยู่แล้วนะ วาซาบิ ต้นหอม เอาลืม วาซาบิก่อนสิ เอาหลบไปแป๊บนึงผัก ข้าวติด เว้ย ล้างมือก่อน รอแป๊บหนึ่ง จับหลอดวาซาบิแล้วต้องล้างมือ น้อยไปไหมเนี่ย มันน้อยไปเนาะ <laughs> ระเบิดระเบิด ล้างมืออีกรอบหนึ่ง กลับมากลับมา กลับมา เฮ้ยรอบนี้ไม่ต้องใช้น้ำเลย เป็นไรอยู่บ้านน่ารักเดียว อ่ะไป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  จะไปนุ่งเกงในด้วยใช่ไหม ไม่มีใครเขามองเห็นไปถึงเกงในหรอก เตรียมถุงมือให้ลูกด้วยนะคะ น้ำหวานเวลาเรียนอยู่ที่บ้านนะคะแต่งตัวแบบครึ่งท่อนข้างล่างยังเป็นชุดนอน ข้างบนก็แบบสวย ลุกมาสระผมแต่เช้าเลยนะสระผมแต่เช้าเอาเขาเรียกอะไรนะ <laughs> อย่าแซวดิเอาอะไรมาแต้มสิวสวยแต่เช้า ครึ่งบนนะเพราะว่าต้องเรียนออนไลน์เนาะ เร็วค่ะเร็วค่ะเดี๋ยวแม่จะหั่น ซูชิก่อนอันนี้ของน้ำหวาน แซวนิดนึง ขอบอกเลยนะซูชินี่นะคะไส้บึ้มมากเลยอะ ทูน่าใส่แบบเต็มที่อะ จับน้องสวัสดีดิอย่างที่แม่ทำ
สวัสดีครับทุกคน
ก็หัวด้วย
ก็อย่างนี้สวัสดีครับทุกคน
จีโน่เนี่ยมันชอบให้โดนทรมาน อดไม่ไหวหอมด้วยคนดิ อ้วน
โอ้
ทำไมน่ารักอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะทุกคน
แม่จะเหยียบหางจีโน่ ดูหางมันดิตัวมันยาวมากเลยอะตืบตืบตืบ
มีข้าว
เดี๋ยวแม่จะหั่นซูชิแล้วเนี่ย พูดอะไรไม่ได้พูดกับจีโน่พูดกับพี่หวาน
โอ้เขาอยากกินกับคำที่นี่มันเหลือนิดเดียว
กินไปให้หมดทุกเม็ดนะแล้วจะเทให้ใหม่เยอะเยอะละ นี่เป็นหาง หางก็ไม่บึ้มเท่าไหร่ วางไว้ ดูดิเป็นไงไส้บึ้มไหม
โอ้ ที่ร้านยังไม่ขนาดนี้เลย
บึ้มบึ้มอ่ะ รู้สึกจะอันนี้แหละว่ะลูกที่ใส่วาซาบิดูดิ มันมีอะไรเขียวอ่อนเขียวอ่อนอยู่ <laughs> ดูดิเห็นไหม
อ๋อ
น่าจะอันนี้แหละ
ใส่เยอะไหมใส่
ก็ไม่นะ นี่
เอ้ย แม่ฮะไหนๆก็ใส่แบบสนุกสนุกแล้วอะ
ว่ามา
เล่นเกมไหมเล่นเกมไหม
โอ้ เอาเถอะจ้ะเล่นกับปลาสองคนเถอะแม่ไม่กินด้วยหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
แม่มีเมนูเด็ดของแม่เตรียมไว้ สุดท้ายท้ายสุด
ทำอะไรอ่ะแกงส้มอีกแล้วเหรอ
ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวจะให้ดูทีหลัง อร่อยแซ่บ
แม่ทำหมูยอ
อยากกินแม่หางมันเนี่ยอ่ะอ้ำ อ้ำ
เฮ้ย
หางอุ้ยอะไรตกใจ
แม่
เผ็ดเหรอ เดี๋ยวดิ
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
เอากรอกกรอก แม่จะชิมบ้างแล้วนะ
โอ้ จิ้มก่อนก็ดีนะหนูว่า เอ๊ะหนูจะแย่กว่าเดิมนะไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะต้องกรอกตามเหมือนของลูกใช่ไหม
อือหือ เป็นไง แซ่บไหม
ขอบคุณมาก
เผ็ดแบบครั้งเดียวไม่หายด้วยนะให้ยังอยู่ในปากก็ยังอยู่อ่ะ สะใจป้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซื้อมาจากไหนนะ พูดไม่ได้เลย
อุ้ยเผ็ดแบบว่า มหาปลัยอ่ะ โอ้ต้องใช้เบอร์นั้นนะน้ำตาไหลเลยอ่ะดู
เราใส่ไปเยอะไหมล่ะ
ก็
เยอะอยู่
อุ้ยโหดร้ายว่ะไอ้วาซาบิอันนี้ นี่นะคะซูชิฝีมือพวกเราน่ากินไหมที่รัก
อืมกินมาก
พอยังลูก
แล้วครับเฮ้ยขิงดอง
เออขิงดองลืมเลยฉันเคโลเซนเซโร บอย
Non Anche se
วันนี้บ้านเราเปิดซูชิบาร์
Sushi.
และแม่ก็จะทำของแซ่บของแม่ หวานไม่ใส่วาซาบิเลยเหรอ คราวนี้นะคะก็มาถึงเมนูแซ่บของกุ๊กไก่ กระเทียม อุ๊ย กระเด็นใส่มือพอดีเลย <laughs> จัดไป พริกนะเตรียมไว้5เม็ดสงสัยจะ4เม็ดก็พอแล้วมั้ง ผักชีนะคะที่อยู่ในช่องฟรีซ ไม่ต้องไปใส่รากมันหรอกใส่ต้นเนี่ยละ เวลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะถ้าเราไม่ใส่ผงชูรสนะใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลอ้อยนะคะ อร่อยนัวแน่นอน มันจะหวานไม่มากนะใส่เท่านี้ก่อน มะนาว น้ำปลา แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปปั่นนะคะ ได้แล้วนะคะนี่4เม็ดชิมไปนี่แบบยังเผ็ดเลยอะ แต่ก็ต้องแซ่บๆ
Oh, questo, se vuoi ammazzare qualcuno, fagli mangiare questo wasabi qui, tu gli ce ne metti un cucchiaione e muore.
No, che cucchiaione, basta un cucchiaino, piano,
<laughs>
si muore davvero.
Questo è da infarto.
ผักแกล้มนะคะ มีผักสลัดแล้วก็เซเลอรี่ ใบมัน ยอดอ่อนๆ
Oh.
กุ้งอร่อยมาก
กุ้งนะ หวานบอกกุ้งอร่อยมาก
Ok,
Salmone gamberi
che salsa.
Tutti crudi, senza seafood. Fuoco.
No, poco il peperoncino quando se ce ne mette troppo. Questo proprio ti viene al cervello. Fa così, vai a wasabi. Fru. Qui, tu lo senti qui. Mai sentito un wasabi così, ti devo.
Troppo forte così.
No, che se mai.
จริงๆนะ มันแรงเกินไปอะใส่อะไรวะ
Qui c'ho la licenza per vendere queste cose, ma che scherzo. No, via. Eh, saluta.
สิsaluta a tutti พี่มิกบอกลาคุณผู้ชมไปดีกว่า มื้ออร่อยของพวกเรานะคะ ไปกินที่ร้านไม่ได้ ก็ต้องทำกินเองที่บ้านเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หวานฝากสวัสดีค่ะมาด้วย อร่อยใช่ไหมลูก
อร่อยมากเลย
ของโปรดพ่อลูกนะคะวันนี้ แต่อันนี้ของโปรดของแม่